จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอลชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอลชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 25 มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสองรอบ เทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอลชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซอลชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของหุ้นนิเคอิที่เฮาให้ไปวันที่ 24 มีนาเนาะ ว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ รอบเช้าก็ให้ไปฟัน 3 วิ่งรูด 4 กับ 3 ผลที่ออกมาบนออก 776 ล่างออก 40 จ้ะ เฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัววิ่งรูด 4 ก็ออก 40 เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอลชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทาง ได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เข้าล่างกันไป ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับผลรอบบ่าย ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟัน 4 วิ่งรูด 5 กับ 4 ผลที่ออกมาบนออก 039 ล่างออก 23 จ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 25 มีนาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้า ก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 25 มีนาเนาะจ้ะ เฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่า เทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย ก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 9 กับเด่น 0 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 9 วิ่งรูดก็ให้ 0 กับ 9 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 95 96 97 98จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 05 06 07 08จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้22 23 24 25จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้32 33 34 35จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่25มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว ท้ายนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า